สวัสดีครับญาติธรรมทั่วโลกของอาจารย์ เช้านี้เช้าวันพฤหัส ที่ 3 พฤศจิกายน 2565 ตอนนี้อาจารย์มีภารกิจ ในกรุงเทพน่าจะทั้งวัน ก็ขอส่งข่าวคราวส่งความปรารถนาดีส่งบรรยากาศ ส่ง วิถีของคนเมือง แต่ละวันวิถีของคนเมืองต้องผ่านอุปสรรคอะไรได้บ้าง วันนี้อาจารย์ก็จะเข้าเมือง ไปทำภารกิจ ก็ขอส่งความปรารถนาดีส่งข่าว ส่งกำลังใจให้ ญาติธรรมให้ทุกท่านทุกคนลูกศิษย์ลูกหาทุกคน ที่อยู่ต่างบ้านต่างเมืองก็ดีอยู่ในประเทศก็ดีก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ คิดดีทำดีพูดดี เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาก็ได้มีโอกาสไป ได้คุยได้สนทนา ได้รับ ข้อมูลข่าวสารได้รับพระธรรม จากพระเถระจากพระมหาเถระหลายๆรูป มีความรู้สึกว่าวิถีของมนุษย์มีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง เป็นไปด้วยกรรมของแต่ละบุคคล เป็นไปด้วยอกุศลจิต เป็นไปด้วย ผลแห่งการบำเพ็ญทานศีลภาวนาของแต่ละคนมันทำให้วิถี ของการดำเนินชีวิต ก็ไป ก็มีการดำเนินมีคติมีที่ไปต่างกัน บางคนก็เจอความลำบากในชีวิตบางคนก็เจอ ความเป็นไปโดยราบรื่นของชีวิต ก็ให้ มีความรู้สึกฉุกคิดขึ้นมาในบริบทของ ตัวเอง ในอาทิตย์ที่ผ่านมา ก็ อยากจะให้ทุกท่านที่เป็นแฟนคลับ FC ของอาจารย์ ได้มีความรู้สึกว่า มนุษย์ ก็จะอยู่ที่กำลังใจ มนุษย์ก็อยู่ที่กัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน มนุษย์ก็อย่าพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันเพราะว่ามนุษย์เป็นสัตว์สังคม เพราะฉะนั้นในเรื่องต่างๆก็ดีในวิถีของ ต่างๆก็ดีจึงเป็นบริบทของสังคม ตั้งแต่พื้นฐานจนถึงประเทศชาติ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขให้คิดดีทำดี ไตร่ตรอง ในวิถีของตัวเอง เพื่อที่จะ ให้ ชีวิตครอบครัวชีวิต ญาติบริวาร ก็ไม่เดือดร้อน ไม่เป็นการเบียดเบียนผู้คนไม่เบียดเบียนสังคม วันนี้ เอาแค่นี้ เดี๋ยวมีโอกาสหน้าเดี๋ยวอาจารย์จะ มีความเคลื่อนไหวมีความ เปลี่ยนแปลงยังไงอาจารย์จะ ดูแล้วก็จะขึ้นเรื่อยๆให้ได้รับชมกัน ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับ สาธุบุญทุกท่านสวัสดี